สวัสดีนะคะทุกคนใครก็ตามนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ วันนี้พี่นินจะมาแนะนำสำหรับใครนะคะ ที่มีเงิน 1,000 บาทนะคะ แต่อยากมีกิจการมีธุรกิจนะคะ วันนี้นะคะหลายคนก็คงไม่เชื่อว่าเงิน 1,000 บาทสามารถสร้างธุรกิจให้เราได้ ค่ะสำหรับพี่นินนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ลงทุน 1,000 บาท และพี่นินก็ได้เป็นเจ้าของห้างออนไลน์ที่มีสินค้านับล้านรายการเลย ตรงนี้นะคะหลายคนว่าเป็นไปได้ยังไง มันมีด้วยเหรอลงทุน 1,000 บาทได้เป็นเจ้าของห้างออนไลน์ ซึ่งจะเห็นว่าการลงทุนขายของทั่วไปไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกล้วยทอด ส้มตำหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เงิน 1,000 บาทไม่สามารถที่จะลงทุนทำตรงนั้นได้ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เงิน 1,000 บาทสามารถเป็นเจ้าของห้างออนไลน์ได้ โดยที่พี่นินนะคะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีชื่อว่า Youpik นะคะ โดยที่ว่าเรานำไปซื้อสินค้าแค่ 1 ชิ้นนะคะ ในแอป Youpik นะคะ แล้วเราก็สามารถมาต่อยอดสร้างเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสน และหลายคนนะคะก็สามารถสร้างหลักล้านได้แล้วด้วย ใครนะคะไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าใครเชื่อนะคะ ติดต่อพี่นินมานะคะ พี่นินจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับงานดีๆนะคะ งานออนไลน์ที่เราไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องรักษายอดและก็ไม่ต้องส่งของเองนะคะ ที่สำคัญนะคะเป็นงานออนไลน์ที่ ขึ้นอยู่กับความขยันของเราเลย แม้แต่การเรียนรู้เราก็มีโค้ชครูสอนให้ฟรี แค่ทุกคนนะคะนำตัวเองนะคะเข้าไปเรียนรู้นะคะแบ่งเวลาให้เป็นแค่นั้นเอง บางคนนะคะเข้ามาทำงานออนไลน์ไม่เป็นเลยนะคะ แต่สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะ วันเดียวสามารถที่จะนำสินค้าไปโปรโมทขายได้แล้ว ทุกคนนะคะถ้ารักการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะงานใดๆก็ตามสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ พี่นินเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำงานออนไลน์เลยนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะพี่นินเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ซึ่งพี่นินไม่เคยทำรูป พี่นินไม่เคยอัดคลิป พี่นินไม่เคยทำวิดีโอนะคะ แต่วันนี้นะคะพี่นินทำได้ค่ะ เพราะเงินแค่ 999 บาทได้สินค้านะคะ แล้วก็ยังได้ความรู้เพิ่มมาอีก ไม่ว่าเราจะไปลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะ เงิน 1,000 บอกได้เลยว่ามันยากมากที่จะลงทุนโดยที่ไม่มีการลงทุนเพิ่ม แม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้คุณขาย คุณซื้อของ 1,000 นะคะ มันยังไม่พอเลยนะคะ แล้ววันต่อไปคุณก็ต้องลงทุนอีก แต่สำหรับ Youpik นะคะ ครั้งเดียวเลยค่ะ ลงทุนซื้อของขวัญให้ตัวเอง 1 ชิ้นนะคะ โดยที่คุณก็ได้สินค้าคืนมา การลงทุนกับ Youpik นะคะ มันไม่เหมือนเป็นการลงทุน พี่นินเองนะคะ ซื้อสินค้า 999 บาท โดยซื้อเจลล้างมือ 2 ขวด ได้สินค้ามา 2 ชิ้นนะคะ แต่สามารถนำมาต่อยอดนะคะ ใครหลาย ๆ คนนะคะ ในที่นี้ทำได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ วินมอเตอร์ไซค์นะคะรปภนะคะ ช่างเย็บผ้านะคะ แม้แต่พี่นินนะคะที่เป็นแม่บ้านไม่เคยทำงานออนไลน์นะคะ พี่นินยังสามารถทำได้ แต่วันนี้นะคะ พี่อยากจะออกมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ มีทางรอดเหมือนพี่ค่ะใครนะคะสนใจที่จะทำงานออนไลน์ตรงนี้นะคะ ทักหาพี่ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าออนไลน์นะคะไม่ใช่เรื่องยาก อนาคตต่อไปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าโลกเราปัจจุบันนี้นะคะ มันเข้าไปในด้านออนไลน์หมดแล้ว สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เข้าถึงเกือบทุกที่ ใครก็ตามนะคะที่ได้เข้ามารู้จักแอป Youpik บอกได้เลยว่าหลงรักแอป Youpik ทุกคนนะคะ เพราะแอป Youpik นะคะสามารถทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่ม และบางคนนะคะมีงานประจำทำนะคะ แต่สามารถที่จะทำ Youpik เสริมไปได้ด้วย และที่สำคัญมีรายได้นำงานประจำไปแล้วนะคะ ใครก็ตามนะคะสนใจงานนี้นะคะ ทักหาพี่ได้เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ตามสื่อโซเชียลที่พี่นำเสนอไปนะคะ ค่ะสำหรับพี่นะคะ วันนี้นะคะพี่พบทางรอดแล้ว พี่อยากให้ทุกคนได้พบทางรอดเหมือนพี่ ทักมานะคะ เพราะงานออนไลน์นะคะไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ